สไตร์ไปยังไม่โดนครับ ราดเข้ามาถึงตัววิสเรียบร้อยไม้ใจบิงกโบทันครับแล้วราดโดนล้อมอยู่ครับ ยีน่าเข้าไปไม่ถึงตัวครับเอาละครับอ้าวแล้วมาก็ฟอนมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับอัลติเมทครับจากคาเฟนี่ครับ เดี๋ยวมาโดนตามอยู่ครับ ระเบิดตามเข้ามาในป้อมครับป้อมยิงริกเตอร์อยู่วิสยังถอยมาได้ครับวางเจสซี่แบร์เรอร์ครับดีแรก เข้ามาเติมครับดาคอสเรียบร้อยชัดดาวครับ ราดไอซิงดากอนไปวิสตามเข้ามายิงครับจบเลยหรือเปล่าครับมาก็ฟอนไปครับราด เรียบร้อยครับได้มาอีกหนึ่งครับได้แองริกเตอร์จากสไลด์เข้ามาเก็บเรียบร้อยครับชัดดาวไปได้เหมือนกันครับสไนรอครับเอลโซ ได้ปอมมันล่างมาครึ่งหลอดครับวันช็อตมันคิว และส้มชูดครับไปถึงตัวครับโซเลชิวผลักเรียบร้อยครับเสียบเข้าไป มิดด้ามครับจังหวะนี้ บอดามโดนครับเข้ามาครับจังก็สไตร์และเรียบร้อยครับและส้มชูดดึงออกมาครับ ถ้าที่จะไปเคลียร์คลีปครับ ยังไงก็ต้องเจ็บครับ มีทั้งซันไนท์ทั้งวอลไทซีสครับลิเตอร์ลิทอรีเอทครับหลบมาด้านในวันเดอร์บูแมนไปบุก3-1ในทาวเวอร์ครับร้อนดักกับไฟเออร์มาชมมาคิวเสียบเข้ามาร้านกับคุณธรรมเข้าไปครับซาท่าแอสเซนไม่ขึ้นครับ ตายก่อนแล้วตรงนี้ยีน่ามาเก็บเอลสูไปครับ วันเดอร์บูแมนบวกกันอยู่3-1ครับร้านวอลไทซีสเข้าไปครับไปซินดากอนแต่ส้มทุนไปไม่โดนครับไฟชิวเรียบร้อยครับเก็บหมดทีมครับวันเดอร์บูแมน ฟลิกหนักตามมาครับ เออร์ดีไฟอีกเพลงครับเป็นสตมิชันครับแล้วส้มทูเข้าไปฟลิกหนักโอ้ยมาใหม่มาใหม่เรียบร้อยครับ
มาใหม่เรียบร้อยครับตายคู่ครับ
เหลือตรงกลางของลุงขำร่มชาวเกาะก็เหลือไม่ถึง 10% แล้วตรงนี้ลูบูว่ากดคนเริ่มมาหรือเปล่ายังไม่มีตรงนี้แล้วตาลงไปก่อนโวขาดโดนเก็บโดยลินนิสเช่นเดียวกันนะครับไล่ต่อไปเลยฮะเจกผู้ได้ผิดมาแล้วทีตัวขาดเลยเอาด้ามตรงนี้ไปพิมพ์มาหูสองตัวแล้วยังไงล่ะมันไม่มีเพื่อนอยู่ในบริเวณนั้นแล้ว เห็นหรือเปล่าสปิดพุทธทั้งคู่เลยฟินิกซ์สลิม
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยสลิมครับโดนยีน่าตามล้วงอยู่ครับ ยังหลบมาราช็อกตามลงมาจ่ายมาฟอสครับรอบนี้พยายามเต็มที่นะครับ จะรอดมาอีกนี่พยายามสแปมอยู่ครับตัวยีน่าเข้ามาล้วงบวกกันมาอยู่ด้านในครับ SCK ครับยีน่ายังไม่ตายและพาร์คถูกเก็บไปครับต้องมาคิวจากยีน่า ลูน่าสไตร์มาสลิมตามเข้ามา SCK ไม่ตายครับรอบนี้วุดวิดครับ
น่าจะต้องปล่อยให้กับทาง KK วิวทีมไปอะ
อีมี่ไม่ยอมครับจะสู้ครับเข้ามาครับ พุทธิพุทธทันไหมอ้าวลัดช็อตได้ครับทวิตเตอร์จ่ายมาก็ฟอนมาครับพาครับซาท่าออกมาได้แล้วไปแย่งดังสเลเยอร์มาได้ด้วยครับโอ้โห